สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปอควาเรียมหรือที่เรียกว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากบอกว่าที่นี่เป็นอควาเรียมที่แรกที่เปิดในแคนาดา แล้วก็เป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดในแคนาดาค่ะทุกคน นั่นก็คือที่ Vancouver Aquarium ค่ะ จริงๆแล้วนะคะที่นี่ก็คือจะมีตารางบอกเวลาเลยว่ากี่โมงจะมีโชว์อะไรมีทั้งวันเลยค่ะทุกคนและวันนี้นะคะเป็นช่วงเดือนธันวาคมค่ะก็จะมีอะไรพิเศษนิดนึงไปติดตามกันดูเลย คือทุกคนน้องน่ารักมาก อุ้ยทุกคนซานต้ามาแล้วมาดูกันนะคะว่าวันนี้เขาจะมีโชว์อะไรกันค่ะ ทุกคนคะก็คือซานต้าลงน้ำมาโบกมือเด็กๆข้างล่างเลยค่ะคือน่ารักมากๆถ้าจำไม่ผิดนะคะก็จะมีแบบนี้ประมาณ10นาทีค่ะทุกคน แต่เขาก็จะมีแบบนี้หลายรอบต่อวันนะคะเราก็สามารถไปเช็คที่เว็บไซต์ของเขาได้เลยค่ะว่าเขามีวันละกี่รอบและกี่โมงค่ะทุกคน
Smiling, smiling, little boy.
พอเดินเข้ามาในตัวอาคารนะคะทุกคนก็จะมีน้องแมงกะพรุนหลายๆตู้หลายๆพันให้เราดูน้องน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนดูสิ
It might be your good time. Pumpkin sweet cake, cookie Well, this is my place for you.
ตัวอควาเรียมนะคะทุกคนก็คือจริงๆแล้วอยู่ใน Stanley Park ค่ะ ก็คือหลังจากที่ดูอควาเรียมเสร็จแล้ว เราสามารถมานั่งชิลชมพระอาทิตย์ตกได้เลยค่ะ
Wonderful
Slow life สุดๆไปเลยค่ะทุกคน
of happy, happy day.